เอาละครับนักเรียน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับครู สวัสดีครับ เอาละครับ วันนี้ก็จะไม่มีการเรียนการสอนครับ โอ้จริงเหรอครับครู โอ้จริงครับ ก็วันนี้ แต่ว่า ครูก็ยังไม่รู้อะครับ แต่ว่าเขาแจ้งมาว่าจะสอนนิดนึงอะครับ อ๋อ ผมอยากเรียนมากเลยครับครู งั้นเดี๋ยวครูจะสอนนิดนึงแล้วกันนะครับ งั้นเดี๋ยวครูจะเรียกตอบคำถามแล้วกันนะครับเด็กชายยิ้มครับ ครับครู1 บวก 1ได้เท่าไหร่ครับ1 บวก 1ได้2ครับครู แล้วเด็กชายผมยาว15 บวก 15ได้เท่าไหร่ครับ ได้30ครับครู โอเคครูจะสอนประมาณนี้แล้วกันนะ วันนี้ ครูก็อยากจะบอกว่า ครูอ่ะก็จะมาสอนเรื่องคูณไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ ก็อยากเดี๋ยวครูจะถามคำถามของเด็กชายผมยาวก่อนเลยแล้วกันนะ ได้เลยครับครู2 คูณ 2เท่าไหร่ อ๋อได้4ครับครู ถูกต้อง แล้วเด็กชายยิ้มล่ะครับ3 คูณ 4 เอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อ เอ่อ เอ่อเอ่ออะไรครับ ได้12ครับ อ๋อ ถูกครับ ก็ วันนี้ครูก็จะสอนหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วกันนะครับ อ้าว ได้เวลา พักแล้วพอดีนี่ ไปพักได้ครับ นะครับนักเรียน วันนี้ครูก็อยากจะบอกว่า วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกมกัน เล่นยังไงล่ะครับครู ใช่ครับใช่ครับ ก็เราจะมาเล่นเกมก็คือ เดี๋ยวครู จะสุ่มถามนะครับว่า สมมุติว่า5 บวก 5มาได้10ใช่ไหมใช่ครับครูใช่ครับ เดี๋ยวครูก็จะสุ่มถามว่าสมมุติว่าเด็กชายยิ้มแล้วครูก็ถามว่า10 บวก 20ได้เท่าไหร่เด็กชายยิ้มก็ตอบไปโอเคไหมโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวครูจะเรียกเลยนะ เอาใครดีเด็กชายผมยาว ครับครู13 บวก 3ได้เท่าไหร่ อ๋อได้16ครับครู แล้วเด็กชายยิ้มครับผม23 บวก 30ได้เท่าไหร่ ได้53ครับครู ถูกต้องครับ ก็ วันนี้ จะไม่ได้สอนอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนชิวๆไปแล้วกันนะครับ อ๋อครับครู ครูครับผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ เมื่อวานที่ครูไปเที่ยวนิวยอร์กมาครับเป็นไงบ้าง อ๋อครูก็ไป ถ่ายไอเทพีเสรีภาพด้วยครับ <laughs> เอ้าได้เวลากลับบ้านแล้วทุกคนกลับบ้านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ